สวัสดีเช้าๆนะคะ เช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้พามาดู บอนสีนะคะบอนสี อันนี้ก็จะมีลูกไม้ก้านดำนะคะ แล้วก็ ช้างเผือกใบบัวนะคะแต่นี้ก็ หลังจากที่ทดลองปลูกบอนสี ที่เป็นตัวมเหสวนนะคะในน้ำตอนนี้ก็ได้1 เดือนละนะคะ ก็เห็นว่าเขาใบงดงามนะคะ แตกสีสวยงามนะคะ ก็เลย มาต่อด้วยบอนสีที่เป็นตัวอื่นบ้างนะคะ ลองปลูกในน้ำนี่ค่ะ ลองปลูกในน้ำนะน้ำแช่ไว้ กะละมังนี้ครูพิมพ์ปลูกได้5 วันแล้วค่ะ แช่น้ำไว้ได้5 วันละนะคะ ก็ ใบของเขาก็ออกสีชัดเจนขึ้นนะคะ แถมตั้งอยู่กลางแดดด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่ในร่มนะคะ ก็เดี๋ยวรอผลนะคะ รอสักประมาณ 20 วันนะคะ เดี๋ยวจะนำเสนออีกทีหนึ่งนะคะ ก็เรียนรู้กันไปค่ะ ทดสอบเรียนรู้กันไปค่ะ สวัสดีค่ะ